มื้อนี้ขอนำเสนอ
ได้แล้ว
เมนูลดความอ้วนอีกแล้วครับผม มื้อนี้ได้ได้มันหมูมาเจียว เพื่อจะเอาน้ำมันไว้ไว้ทำกับข้าว ครับผมเจียวไปเจียวไปก็เริ่มแตกมันออกมาแล้วครับผม เจียวไปเรื่อยๆ เริ่มเป็นสีนี้แล้วเฮากับพักไว้ครับผมพักไว้ เฮาพักไว้แบบนี้แหละเอาดับไฟครับปล่อยให้จุดปล่อยให้หนังหมูจมลงไป พอหนังหมูจมลงไปแล้วเฮาก็เอามาขึ้นมาทอดใหม่ ทอดใหม่ทีละนิดนะครับผมทีละนิดทีละหน่อย อู้นนะ อู้สวยงามครับผมแคบหมู สวยงามกรอบเหลืองอร่ามน่ากินบ่ครับ อยากกินนำผมบ่ครับ เมนูลดความอ้วนนี่ครับนี่ ไม่อ้วนไม่มันฉันไม่กิน เสียงมันกรอบง่าย ชิมให้มึง เด้อพี่น้องฟังเสียงมึงเด้อฟังเสียงมึง ชิมให้มึงเด้อ โอ้กรอบไปบ่พี่น้อง อยากบ่อยากบ่อยากนำข่อยยกมือขึ้น